您好，您要喝什么饮料？
有茶吗？
有啊，我们这里有绿茶、红茶、柠檬茶、抹茶和奶茶。
啊，那有泰式奶茶吗？
很抱歉，泰式奶茶没有，我们这里只有中国茶。
好，那我要一杯乌龙茶，但我有自带杯子，可以打折吗？
嗯，你的自带杯子太大了，真的很抱歉。
好好，没事。มาฝึกออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับชากันอีกครั้งนะคะ ชา ชา 绿茶 ชาเขียว 抹茶 ชาเขียวมัทฉะ 红茶 ชาดำ 乌龙茶 ชาอู่หลง 柠檬茶 ชามะนาว 奶茶 ชานม 泰式奶茶 ชาไทย 中国茶 ชาจีน ฝึกพูดประโยคสำคัญจากบทสนทนากันค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าลูกค้าต้องการเครื่องดื่มอะไร ให้ถามว่า你要喝什么饮料คำว่า什么แปลว่าอะไร 饮料คือเครื่องดื่มนั่นเองค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามีสิ่งที่เราต้องการไหม ให้ใช้ประโยคว่า有จุดจุดจุดมา เช่น มีชาไหม有茶吗มีชาไทยไหม有泰式茶吗ถ้าอยากบอกลูกค้าว่าสินค้าของเรามีเพียงเท่านี้ คำว่าเพียงเท่านี้ เราพูดว่า只有เช่น อยากบอกว่าที่ร้านมีแค่ชาจีน เราจะพูดว่า我们只有中国茶หากต้องการสั่งจำนวนเครื่องดื่ม ให้เรานำจำนวนขึ้นก่อนตามด้วยลักษณะนามแล้วค่อยตามด้วยชนิดเครื่องดื่มนะคะ เช่น อยากได้ชาอูหลงหนึ่งแก้ว เราจะพูดว่า我要一杯乌龙茶สุดท้ายถ้าอยากรู้ว่าลดราคาได้ไหม เราจะพูดว่า可以打折吗คำว่า打折แปลว่าลดราคาค่ะ อย่าลืมฝึกพูดฝึกแต่งประโยคกันเยอะๆนะคะ และฝากกดไลค์กดติดตามช่อง All About Chinese ด้วยนะคะ